หยอดน้ำมันเพราะว่ามัน โอ้ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องตอนแรงๆครับผม กับมื้อนี้บ่าวไพศาลบ่ได้มา หว่านแหพี่น้อง มื้อนี้บ่เอาแหขี้มูกมาพี่น้อง มันขาดแห้งโพดเทิงปลามันบ่ค่อยถืกเท่าใดครับผม สงสัยมันจะเป็นน้ำครับพี่น้อง เพิ่นว่าน้ำช่วงเฮ็ดนาปังปลามันบ่ค่อยถืกก็อาจจะเป็นไปได้ครับผม อาจจะเป็นไปได้ก็เลยพักกันครับจักมื้อสองมื้อ ครับก็สิ มื้อใด มีเวลาครับผมมีเวลาหรือมื้อใด คิดพ้อก็จั่งสิเอามาหว่านใหม่พี่น้อง กับมื้อนี้พาพี่น้อง มาไต่จิ้งหรีดพี่น้อง ฟังเสียงพี่น้องได้ยินบ่ นี่ครับไม้ <laughs> ถอนผักบุ้งออกแล้วพี่น้อง ถอนผักบุ้งออกแล้วมันก็ ก่อน ช่วง หลกผักบุ้งอยู่มันนั่น เห็นเหรียญหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า <laughs> บัดสิจับที่แท้มันสิมีบ่ <laughs> ก็จะไปหาตามสวนที่เพิ่นไถล่ะพี่น้อง สวนไถจังซี่ล่ะ แต่ก่อนนี่ครับพี่น้องก็มาจับก็พอได้กินอยู่พี่น้องพอได้ขัวอยู่ จะบอกให้นะครับผม ประเภทจิ้งหรีด ธรรมชาติเลยครับผมมันจะแซ่บพี่น้องมันจะแซ่บมันจะ อร่อยก็จิ้งหรีดไอ้ที่เขาเลี้ยงนะพี่น้อง ท่านใดที่เคยซื้อกินนะครับ ส่วนมากจะเป็นจิ้งหรีดเลี้ยงครับผมจิ้งหรีดเลี้ยง แต่ว่าท่านลองมาชิมจิ้งหรีด ธรรมชาติแล้วสิติดใจครับผม ถึงว่ามันสิหายากครับผมมันก็แซ่บสมหายากอยู่พี่น้อง ครับเบิ่ง นำกันครับว่ามื้อแลงสิได้พอขั่วบ่ <laughs> เอาครับผมอันนี้ก็กำลังสิผุมผำจักน้อยพี่น้อง พอมืดๆพุ่นละจังสิลงมือ พอดีบอกสาวไอรีแล้วสาวไอรีก็มาที่หลังครับผม ขี่รถมาคนละคัน รอสักน้อยพี่น้อง เอาครับพี่น้อง <laughs> ค่ำแล้วพี่น้องก็ พอจะได้ไต่อยู่ครับผม มื้อนี้โอ้ยลม <laughs> สาวไอรีบอกมาพี่น้อง ศิลปินเดียวครับมื้อนี้ครับ ไปเบิ่งครับว่าสิมีโตบ่ ไป ป่าผักบุ้งครับ ป่าหญ้า เสียงฮ้องหลายพี่น้อง มึงว่ามันสิออกมาให้เห็นบ่ เอ้า คือเต้นเร็วแท้ เอ้า บ่ทันซ้ำ สองตัวแล้วพี่น้อง มันตัวน้อย นี่ครับ ตัวสาม มันบ่คือจิ้งหรีดไอ้ อันนี้มันเป็นเขาเอิ้น จีน่าย จิหล่อติครับ อากาศร้อนๆ ซั่วสิได้แต่ละตัว เหงื่อแตกไปเลยพวกพี่น้อง <laughs> ขั่วน้อยๆ เข้มๆ พี่น้อง <laughs> ขั่วน้อยๆ เข้มๆ ตำแจ่วกับลวกผัก โอ้ ดึงหูออกพอดีพี่น้อง มันแซ่บดีพี่น้อง จิ้งหรีดธรรมชาติครับผม มันกินหญ้า กินหญ้า กินใบผัก บ่คือจิ้งหรีดเลี้ยงครับผม ครับ จิ้งหรีดธรรมชาติกินหญ้ากินใบผัก จิ้งหรีดเลี้ยงมันจะมีแต่หัวอาหารครับ หัวอาหารมันก็เฮ็ดขึ้นมาจาก พวกอีหยังล่ะครับ พวกข้าวโพด พวกนี้แหละครับ ข้าวนี่แหละ แต่ว่ามันจะผสมเกี่ยวกับไอ้เคมีอยู่พี่น้อง มันก็เลย เวลาเฮากินมันก็จั่งใดล่ะ มันก็พอกินได้ มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันจะบ่เท่าจิ้งหรีดธรรมชาติ มืออัน บ่เอาเห็นหลายหลาย <laughs> มือบ่เอาเห็นหลายหลายพี่น้อง <coughs> มึงสิได้พ่อขัวบ่ <laughs> เอาพี่น้อง โอ้ไต่ไปจักวางจักข้าวกัน ไทยพี่น้องมึงไหมเด้อครับเด้อ เดี๋ยวล่ะ <laughs> นี่พี่น้อง ซุ่มนี่มัน โอ้มันอ่อนโอ้ย ซุ่มนี่มันเสียบพี่น้อง นี่เอ้า ทำไมเธอถึงเร็วจัง <laughs> โอ้ เธอไปกินอะไรมาทำไมเธอถึงอ้วนจังเลย โอ้มาเป็นอาหารของเราซะนะ โอ้ ถึงเธอจะกินอะไรมาเราก็ไม่หิ โอ้โน เธอนี่ก็ช่างอ้วนเสียกระไร มาเป็นอาหารของเรานะ โอ้โหอ้วนดี โอ้นี่ก็อีกตัว ทำไมเธอจึงอ้วนจังเลย ให้เรากินซะนะ ครับพี่น้องเปลี่ยนหมาย <laughs> มาหมองเพิ่นไถไว้พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นไถขี่ไถเก่า ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้อง <coughs> มันจะมีพวก จินนายจิหลีด พอได้เก็บอยู่ครับ หาหมองไถใหม่ๆว่าท่านพ่ออยู่พี่น้อง หมองใดเพิ่นไถใหม่ๆนี่ มันจังสีนุ่มจังสีคุบดี พี่น้อง <laughs> อิ่มผู้หนึ่งเลยนี่ <laughs> อิ่มผู้หนึ่งแล้ว <laughs> เพราะว่า เขา ขัวใส่ เกลือครับผมใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่รสดีตามต้องการพี่น้อง ใส่เกลือใส่รสดีตามต้องการ มี จำแจ่ว กับลวกผัก สุดท้ายคือดึงหูออก <laughs> นี่พี่น้อง จิ้งหรีดครับผมนี่เป็นตัวแม่ แต่ว่ายังอ่อนอยู่ อันนี้ก็เป็น ตุ้มมันๆพี่น้อง นี่ มัน เต็มท้องเลย มันมีไขมัน แต่ว่ามันไม่ท่านเป็นปีกครับผม มันท่านมีปีก แต่ว่าแซ่บ มัน พี่น้องฟังเสียงโหลดมันหน่อยมันหลายครับผมแต่ว่ามันจะอยู่ในป่า <laughs> กะ นี่พี่น้องออกมาแล้ว โอ้ เธอจังสวยนี่กระไร ดูพี่น้อง ตัวเมียอย่างดีครับผม อ้วนอ้วนตุ๋ยเลย ดู มีไข่ด้วย พี่น้องฟังเสียงครับผม นี่ โอ้ เธอออกมาร้องเรียกหาคู่หรือ ไหนล่ะ ตัวผู้ นี่พี่น้อง ตัวผู้ ตัวผู้ออกมาร้องเรียกหาคู่ ฟังเสียงอยู่ในป่าพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นไม้สุดท้ายพี่น้องที่ โอ้ยเธอช่างอ้วนเสียเหลือเกิน ไข่ไปได้พี่น้อง ไม้สุดท้ายครับว่าสิไต่ <laughs> พี่น้อง ก็ ได้กินแล้วพี่น้อง ขันสาวไอรีมา อาจสิได้หลายก็นี่ <laughs> ว่ามันอาจจะได้หลายก็นี่แท้ครับ <laughs> เพราะว่าอันนั้นมือฉมังครับผมมือฉมัง บ่ว่าเรื่องหากินนี่ยัง คนหมาน คุบเก่ง ครับผมอันนี้ผมก็ รอๆเรื่อยๆไป <laughs> นี่นะพี่น้องไม้แบบนี้มันเป็นก้อนขี้ไถ เขาเอิ้นก้อนขี้ไถมะโลกโปกเปีก <laughs> มะโลกโปกเปีกครับภาษาอีสาน หลายๆท่านก็อาจจะฟังบ่รู้เรื่อง <laughs> ครับ มะโลกโปกเปีกคือคุขะเป็นก้อนโคโลเคเล เอา คือเลี้ยวแท้ หมุนบ่เจ้า <laughs> หมุนบ่เจ้า นี่ครับ มันต้องทำไม้แบบนี้พี่น้อง ถ้ามันหลายอีหลีนี่เอาคาด เอารถไถยำเลยพี่น้อง ตะกี้นี่เพิ่นมาไต่หลายๆคนนะครับ มันหลายเอารถไถยำยำยำไป บาดที่นี่มันอยู่ใต้ข้างใต้พี่น้องมันอยู่บ่ได้มันก็ออกมาคือเก่า ครับมันไปสนน้ำไอ้ ใต้ก้อนขี้ไถนี่ครับ เอาพี่น้องก็ ปลาผักอีตูเก่าเลยครับนี่ ผักอีตูเก่า <laughs> ไทยนี่ เอาไปกินได้ได้พี่น้องนี่ ประเภทนี้ดีโพดนี่หลายต้นพี่น้องเป็นอุ้มเป็นอุ้มอยู่ ครับปลาผักอีตูเก่า นี่ก็จะเอาไปขัวกินแลงเลยพี่น้อง แต่ว่าสาวไอรีเฮ็ดกับเขาวแล้ว บ่รู้ว่า <laughs> สิพากันกินไป เอาสิเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ก็เฮาก็ไป ล้างขัว ครับขัวกิน แก้วกระจำแก้วแล้วพี่น้อง ไปครับเขาเมียในบ้านครับผม ว่ามันจะได้ไป เหตุการณ์เหตุงานนี้ ยามคืนนี้ครับ น้อยๆเข้มๆพี่น้องน้อยๆเข้มๆ <laughs> กับสูตรนี้ก็ ใส่บ่ทันได้ใส่น้ำมันครับ เอาน้ำ มีเขียดหน่อยตัวนึง <laughs> น้ำใส่ก่อน กับใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือลงไป ผงนัวลงไป รอให้น้ำแห้งเราจะเติมน้ำมัน พอดีครับจิ้งหรีดสุก น้ำ เริ่มแห้งแล้วครับ จิ้งหรีดก็คือสิสุกแล้วล่ะตรงโตตรงๆ ตัวตรงๆแล้ว นี่ครับ ไฟแห้งพี่น้องเดี๋ยวผ่อนไฟจักหน่อย ครับต่อมาก็หยอดน้ำมันจักหน่อยพี่น้อง หยอดน้ำมันเพราะว่ามัน แสบบ่ติดกระทะ โอ้ หอมฉุยเลย <laughs> สุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว
จังไหนมันก็บ่อยู่นี่มันปิว
โอ้พี่น้อง พี่น้องพี่น้องมาครับขั่วจิ้งหรีดครับแซ่บ แซ่บครับแซ่บ โอ้
โดนปานใดมันเปื่อย